สามจังหวะสำคัญที่พาชลบุรี เอฟ ซี ได้ สาม คะแนนแรกของฤดูกาลนะครับ เปิดเกมมาครับเป็นทางด้านฉลามชลครับที่ต่อบอลกันขึ้นมาอย่างสวยแล้วก็เป็นราชตาครับที่จ่ายทะลุช่องให้กับเคเว่นอินาซิโอครับยิงรอดขาทางด้านวรุษมุกสิทธิ์เข้าประตูไปนะครับเป็นประตูขึ้นนำของชลบุรี เอฟ ซี ในครึ่งเวลาแรกครับดูจังหวะนี้อีกทีหนึ่งรัชตะนี่ killer pass สวยมากโดยที่เคเว่นไม่ต้องจับเลยนะครับ รอบอลเข้าทางด้านขวาแล้วก็แปรลอดขาวรุษเข้าประตูไปครับ นี่คือจังหวะสำคัญใน สี่สิบห้า นาทีแรกของชลบุรี เอฟ ซี กับประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จังหวะที่สองครับเกิดขึ้นในครึ่งเวลาหลัง จังหวะนี้นี่ทางด้านณัฐพลครับไปทำฟาวล์ผู้เล่นของชลบุรี เอฟ ซี ตอนแรกเนี่ยผู้ตัดสินในเกมนี้ควักให้ใบเหลืองกับณัฐพลนะครับนี่คือภาพที่น่ารักมากเลยนะถึงแม้ว่าผู้เล่นของอยุธยาจะทำฟาวล์ค่อนข้างรุนแรงใส่อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับแต่เมื่อตะคริวกินผู้เล่นชลบุรี เอฟ ซี ก็ยังช่วยเหลือรักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับแต่ วี เอ อาร์ ครับไม่คิดอย่างที่ผู้ตัดสินในสนามคิดนะครับเพราะว่าเรียกให้ไปเช็คหน่อยสิว่ามีโอกาสเป็นใบแดงครับและนี่ก็คือภาพจาก วี เอ อาร์ ที่ณัฐพลครับ ย่ำใส่ทางด้านอดิศักดิ์ไกรสอนเลยเปลี่ยนคำตัดสินนะไม่ให้ใบเหลืองครับแต่ให้ใบแดงและอยุธยาเจ้าบ้านเหลือผู้เล่นสิบคนในเวลานั้นครับยังเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แต่หลังจากนั้นไม่นานครับชลบุรี เอฟ ซี ต่อบอลขึ้นมาแล้วจังหวะนี้อดิศักดิ์ไกรสอนครับล็อกจากขวาเข้าซ้ายแล้วปั่นเข้าเสาสองครับ ฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ครับขึ้นมานำสำเร็จครับสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหเหลือสิบคนได้ไม่นานครับและชลบุรี เอฟ ซี มาได้ประตูสุดสำคัญเลยครับจากอดิศักดิ์ไกรสอนครับ นี่คือความเก่าครับอือหือไม่ยิงด้วยขวาข้างถนัดครับแต่ล็อกเข้าซ้ายเพื่อเปิดมุมกว้างกว่าและสังหารเข้าประตูไปครับกลายเป็นสามคะแนนแรกของชลบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้ด้วยฝีมือของโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุลส่วนเพื่อนๆอยากดูไฮไลท์เต็มไปดูได้ที่ AISPLAY นะครับ